10 ข้อคิดเตือนใจเพื่อที่เราจะได้หยุดตัดสินคนอื่น แล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้น พวกเราครับ คนเราเนี่ยจะอยู่กันด้วยความสงบสุข พื้นฐานมันก็คือการอยู่ด้วยกันด้วยความเข้าใจ แล้วไม่รีบด่วนตัดสินใครว่าเป็นยังไง ข้อคิดแรกเลยนะครับจำไว้ว่าทุกคนล้วนมีเรื่องที่ต้องเจอ แล้วทุกคนก็ต่างมีปัญหาในแบบของตัวเขาเอง ซึ่งเราไม่มีวันไปเข้าใจได้เลย 2. เราไม่มีวันรู้ว่าชีวิตของใครผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่เห็นภายนอกมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเขาก็ได้ 3. ปัญหาของคนอื่นมันอาจจะใหญ่กว่าที่เราคิด พอเรามองเข้าไปมันก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ไอ้เรื่องเล็กน้อยนั้นน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาก็ได้ ข้อคิดที่ 4 คำพูดของเราอาจส่งผลมากกว่าที่คิด ทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านร้าย เพราะฉะนั้นเลือกพูดในสิ่งที่มันดีและสร้างสรรค์เถอะครับ 5. การตัดสินคนอื่นไม่ได้ทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น แต่การเข้าใจคนอื่นมันจะทำให้เรากลายเป็นคนเมตตา 6. ทุกคนมีสงครามในใจที่กำลังต่อสู้ เราก็มีกันใช่ไหมล่ะครับ บางครั้งพวกเขาอาจจะต้องการแค่ความเข้าใจไม่ใช่คำวิจารณ์ 7. การล้อเลียนหรือวิจารณ์เนี่ยอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่น เรื่องเล็กๆที่เราพูดเล่นๆขำๆมันอาจจะไปขยี้ปมในใจที่เป็นเรื่องใหญ่ของเขาก็ได้ 8. หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน 9. ให้พื้นที่กับคนอื่นในการเป็นตัวของตัวเขาเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนใครเพื่อให้เข้ากับความคาดหวังของเรา และข้อคิดที่ 10 ครับ เลือกที่จะเมตตาแล้วก็ให้กำลังใจ มันอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆสำหรับเรา แต่เชื่อไหมครับ มันสามารถเปลี่ยนวันแย่ๆของใครบางคนให้ดีขึ้นได้พวกเราครับจำไว้ว่าทุกคนเนี่ยมีเรื่องที่ต้องพบเจอ ชีวิตมันไม่ได้ง่ายสำหรับใครเลย เราไม่มีวันรู้ว่าคนอื่นเขากำลังเจออะไรอยู่ หยุดก่อนที่จะตัดสินล้อเลียนหรือวิจารณ์ใคร เพราะทุกคนก็กำลังต่อสู้อยู่ในสงครามของตัวเอง แม้กระทั่งเราก็ยังอยู่ในสงครามใจของเราเองเลยครับ